ไม่ไม่เป็นไร
<laughs>
เขายังไม่เริ่ม
ผัดกันถืออะผัดกันถือผัดกันถือผัดกันถืออ่า
ครับ Best Scene ครับ ครับ เป็นไงบ้างอะครับ ตอบเลยป่ะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเริ่มเริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
ครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลเอ่อ
Best Scene ครับ
Best Scene of the Year นะคะอ่าเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ที่เราแบบได้รางวัล
ค่ะ
ก็สำหรับผมก่อนก็เมื่อกี้ก็คงบอกไปแล้ว คือผมต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับว่ามันผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่มีความหมาย
ค่ะ
แล้วมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าขาดทีมงานทุกๆคน แล้วก็นักแสดงทั้งสองคนกับน้องฟรีนน้องเบคครับผม
อ่าน้องฟรีนเป็นไงบ้างคะกับซีนนี้ที่ได้รางวัลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดีใจดีใจค่ะ จริง ๆ เราก็ตั้งใจกันทุกซีนจริง
ค่ะ
ๆ หนูว่าในในซีรีส์ปิ่นภักดิ์คือสำหรับฟรีนมันคือ best scene ทุกซีนจริง ๆ ถ้าถามว่าชอบซีนไหนที่สุด หรือว่าซีนไหนประทับใจที่สุด ทุกสำนักข่าวคือฟรีนเลือกเลือกตอบว่าทุกซีนค่ะ คือกว่าจะแบบ launch ผลงานออกมาได้เป็นรูปเป็นร่างจนมันจบจนมันแบบ proud of พวกเรามากๆเนาะเพราะว่าทุกคนเต็มที่มากๆจริงๆก็วันนี้ได้เป็นรางวัลแรกเลยเนาะพี่ฟิวสำหรับปิ่นภักดิ์ก็ดีใจมากๆค่ะ
ใช่ครับ
แล้วนอกจากอ่ะรางวัลนี้แล้วเนี่ยแล้วอันนี้เป็นแค่รางวัลที่หนึ่งเป็นเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคาดหวังอะไรต่อไปไหมอะคะหรือว่าแบบอยากให้ซีรีส์
สำหรับผมผมว่าสิ่งที่ผู้ชมได้ชมไปตั้งแต่ซีรีส์ on มาจนถึงวันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นรางวัลที่ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ หรือ feedback จากแฟนๆหรือผู้ชมถูกไหมคะ
มันคือความรักที่ดีมากๆครับ
ก็อ่า แรง support จากทุกคนที่ชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่ชมแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดไหมคะ
ใช่ครับ เชิญค่ะคุณกิ่ง
ก็หญิงเป็นขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริง ๆ เพราะว่าตั้งแต่การเดินทางครั้งแรกเลย ตั้งแต่ที่เรายังแบบเริ่มถ่ายทำกัน ก็มีแฟนๆที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดจนถึงวินาทีสุดท้ายที่เป็นตอน Final อี พี แล้วก็มันมันดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ยังมีพี่ๆทุกคนอยู่ในการเดินทางทุกๆครั้งของเราค่ะ ก็ฝากพี่ๆ support แล้วก็เป็นกำลังใจแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าแล้วหลังจากนี้สามารถติดตามผลงานหรือว่าอะไรของน้องฟรีนน้องเบคกี้
อาตอนนี้ตอนนี้ปิ่นภักดิ์ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ rerun ผ่านผ่านทาง
นี่แบบ
Idol Factory YouTube ค่ะ ก็สามารถดูได้ตลอดเลยตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี สุดท้ายเลยค่ะ
แล้วสำหรับแฟนๆต่างประเทศนะคะตอนนี้มีแบบแฟนทัวร์หรือว่าอะไรต่างประเทศ
ปีหน้าค่ะอาจจะมีแน่นอนแต่เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าเป็นยังไงใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เริ่มเป็นปีหน้า แค่งั้นเดี๋ยวฝากไปสำหรับ อี พี ใหม่ล่วงหน้าแล้วกันค่ะแฟนๆ
อ่าได้เลยค่ะก็ Happy New Year นะคะทุกคนก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นปีของเราเนาะแล้วก็มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ happy happy ทุกทั้งปีเลยค่ะทุกวันเลย
ครับ ครับ
feel นี้ ขอบคุณค่ะ
โอเคเริ่มขอบคุณครับ ครับ
ใครมุงอ่ะแม่ใครอ่ะ
<laughs>